รถ Honda Civic เคสนี้คันนี้ต้องใช้คำว่าขัดกระชากวิญญาณ ขัดปลุกชีพ ไม่แปลกนะครับที่ผมจะใช้คำนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้บ่อยๆ นี่คือผลลัพธ์ของความต้องการของท่านที่ท่านบอกว่าสีโรงงานดีที่สุด อยากจะคีบสีโรงงานไว้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบางคนก็เลือกที่จะไม่ทำสีเลย เพราะอยากจะรักษาสีโรงงานจาก Honda ไว้ รถคันนี้ใช้งานมาแล้ว สิบ ปีเต็ม ท่านดูป้ายทะเบียนครับ รถคันนี้เป็นป้ายขาวและเกิดรอยขึ้นเยอะมาก รถคันนี้ถือว่าฮฤโหดสำหรับการทำฟื้นฟูผิวสี อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าผลลัพธ์ก่อนและหลังมันแตกต่างกันอย่างไร อยากให้ทุกท่านได้เห็นมิติว่าความใส่ใจที่ผมพูดทุกคลิปเนี่ยมันจะสะท้อนลงมาที่ผลลัพธ์แบบนี้ทำรถใหม่ป้ายแดงก็ยังไม่ชัด ทำรถสิบปีนี่ท่านเห็นชัดแบบนี้ครับสภาพหลังคาก่อนหน้านี้ดูไม่ได้นะ คราบน้ำฝังแน่น คราบแลกเกอร์เหลือง สีเป็นเม็ดไข่ปลา สีกระเทาะ มีทุกสภาพความเสียหายเหลืออย่างเดียวไม่ได้ชนแค่นั้นแหละครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ผมและทีมงานภูมิใจมากครับ กับรถ Honda Civic คันนี้ผมใช้เวลาหนึ่งวันครึ่ง เกือบสองวัน จากปกติ แปด ชั่วโมง กลายเป็น สิบ กว่าชั่วโมงครับ แล้วก็น่าพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ เห็นไหมครับ ความเงางามที่เฟลกขึ้นมาบนใบหน้าผม รถคันนี้ หลายๆส่วนลูกค้ายืนยันว่า สิบ ปีที่ซื้อมาไม่เคยทำสีใหม่ มันก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้เพราะบ้านเรามันโหดร้ายอากาศนะครับ และเกิดโรงงานที่ว่าแข็งเนี่ยเขาออกซิเดชันกับอากาศแล้วก็จะเริ่มเหลือง เกิดรอยไปแล้วเกิดเลย นับจากวันนี้ไปกราฟีนจะทำงานครับ สามารถ self-healing ตัวเองได้ ป้องกันการออกซิเดชันกับอากาศทำให้รถคันนี้ไม่ซีดไม่เหลือง ไม่หมองด้านอีกต่อไป ใช้งานไปอีกยาวๆ เจ็ด ปีครับ ไม่ต้องทำสี ตามดูแลรถท่านแบบบอดี้การ์ด วี ไอ พี สีรถกับบัตรแข็ง Serial Number ที่ผมตามรับประกันจริงๆ ไม่ได้พูดปากเปล่า กราฟีนดีที่สุดในโลกก็จริง แต่ก็ต้องผนึกกำลังกับวิธีการเตรียมผิว ย้ำนะครับคำว่าเตรียมผิวนี่สำคัญที่สุดสำหรับการฟื้นฟูผิว จะทนทานหรือไม่ติดทนนาน เจ็ด ปีอย่างที่ปากผมบอกหรือไม่อยู่ที่การเตรียมผิวครับ แล้วก็ผนึกกำลังกับกราฟีนอบอินฟราเรดร้อนๆกราฟีนก็จะดูดซึมลงไปด้วยโมเลกุลรังผึ้ง ผลงานวิจัยเขามีอยู่แล้วครับ ใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้รถใช้งานมาแล้วหลายๆปี ไม่อยากซื้อใหม่ กลับมาฟื้นฟูชักเงาและเคลือบกราฟีนแบบนี้ ก็ได้รถใหม่หิวใจท่านเหมือนกัน ใครอยากได้รถแบบนี้เจอผมที่ Asia car spa ทั้งสาขาเชียงรายและเชียงใหม่
รถนี่เขาใจเป็นระยะเวลาค่อนข้างจะมือแล้วเนาะสิบกว่าปี แล้วก็เราอยากจะดูแลรักษาแล้วเพราะรถก็เครื่องยนต์อย่างก็ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะขาดแต่ข้างนอก เพราะว่าผ่านการใช้งานมาสิบกว่าปี อยากให้เขายังใช้งานและยังสวยงามไปเรื่อยๆ
เรื่องที่ประทับใจเกี่ยวกับการบริการของเราเป็นจั่งใดพ้องเนี่ยเจ้า
เหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ เหมือนได้รถป้ายแดง เรามีความรู้สึกเหมือนว่าเออเราต้องดูแลไปอีก อยากจะใช้แบบระมัดระวังแล้วไม่
อ่า
ปกติถ้าเป็นถ้ารถหรือว่าของอย่างที่มันเก่าๆไปเขาเริ่มจะไม่ค่อยจะระวังแล้วเนาะแต่อันนี้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า
อ่า
เฮ้ยเหมือนได้รถใหม่
เหมือนซื้อมาใหม่
อันนี้นี่คือว้าวเลย
โอ้